อืมบอกได้คำเดียวเลยว่า รับทานน้องเขานะคะ ก็จะหกเรี่ยราดมากๆเลยค่ะทุกคนนำเข้ามาจากนิวซีแลนด์เลยนะทุกคน ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินในเซเว่นนะคะ ที่แบบน่าลองรับทานมากเลยค่ะทุกคนฟ้ามีความรู้สึกว่าน้องคนนี้เป็นน้องออกใหม่นั่นเองนะคะ
ซึ่งของกินออกมาแบบนี้นะคะ เป็นฟ้าก็คือจะไม่พลาดเลยนะคะ เพราะเขาน่ากินมากๆเลยนะคะ
นั่นคือน้องคนนี้เลยค่ะ น้องคนนี้นะคะ คล้ายๆกับแบบสตรอเบอรี่ชีสเค้กเลยค่ะทุกคนดูสิน่ารับทานมากๆเลยค่ะ หน้าตาน้องเขาก็จะเป็น layer แบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบเฮ้ยเนื้อคงเนื้อเค้กอะไรอย่างนี้นะทุกคนใดๆก็ตามแต่เราอยากลองรับทานมากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราไปลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็แกะน้องเขาเสร็จแล้วหน้าตาน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งน่ารับทานมากๆเลยค่ะ น้องเขานะคะฟามองด้วยตาเปล่านะ ข้างบนนี้นะจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนเนื้อเค้กป่นนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบเฮ้ย layer layer แบบนี้เลยนะคะ หอมน่ารับทานสุดๆเลยค่ะ เรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ นี่เลยทุกคนฟ้าจะจ้วงแบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ อุ้ยน้องเขาหกเลอะเทอะหมดเลย นี่เลยค่ะทุกคน อืม ทุกคนน้องเขาแบบรสชาติน้องเขาจะมีความแบบว่าหอมๆนะคะ เนื้อเค้กแล้วก็แบบเปรี้ยวๆหอมกลิ่นครีมชีสด้วยนะคะทุกคนแล้วก็แบบมีกลิ่นสตรอเบอรี่แบบหูลงตัวสุดไปเลยอะตัวเนื้อเค้กของเขาอะก็แบบอือหืออร่อย อืม อร่อยอร่อยอร่อยแต่บอกได้คำเดียวเลยว่า รับทานน้องเขานะคะ ก็จะหกเรี่ยราดมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยชอบอ่ะ อือหือ อร่อยมากจริงหอมอ่ะ ไม่เลี่ยนเลยทุกคนอืม อุ้ย <laughs> ช้อนหักแล้วล่าสุด อือหือ นุ่มนิ่ม อร่อยอ่ะ อืม ไม่ค่อยพูดเพราะอะไรทุกคน มันอร่อยมากจริง หอมลงตัวมากๆเลยทุกคน บอกได้เลยนะคะว่าครีมชีสเจ้าตัวนี้นะคะ เขานำเข้ามาจากนิวซีแลนด์เลยนะทุกคน หมดแล้วค่ะทุกคน บอกได้เลยว่าน้องคนนี้นะคะ เป็นเลยว่าอร่อยมากลงตัวสุดๆไปเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความหวานความเปรี้ยวไม่เลี่ยนเลยนะคะ แถมหอมมากๆเลยนะทุกคน ที่สำคัญนะคะ น้องเขาดีต่อฟันฝ่ามากๆเลยค่ะ เพราะเขานุ่มนิ่มน่ารักมากเลยอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองซื้อรับทานดูนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะทุกคน ราคานะคะ สามสิบเก้า บาทในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไปเลยนะคะ เวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนี้ก็ไปแล้ว bye สวัสดีค่ะ